ใครตี้ก่ำลังมองหาร้านซ่อมมือถือนะครับ ลองแวะมาตี้ร้านนี้ คลินิกมือถือ9บ้านไร่ ตรวจเช็คอาการฟรีนะครับ เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตซ่อมด่วนนะครับ ปลดล็อกติดฟิล์ม ร้านอยู่ปากตางนะครับ ตางเข้าโรงเรียนปงแสนทอง บ่ไก๋จากตั๋วเมืองนะครับ ขับรถมากำเดียวนะครับเนาะ ถามหาช่างโอได้เลย ตังร้านเปิ้นจะถนัดซ่อมแอนดรอยด์นะครับเนาะ หมู่ไอโฟนก็เยียะได้นะครับ ตี้ร้านเปิ้นก็มีทั้งมือถือมือหนึ่งมือสองนะครับ มีรับประกันสินค้าหลังก๋านขายราคาบ่แปงนะครับ มีซิมการ์ดทุกค่ายเลยนะครับเนาะ พร้อมโปรโมชั่น จะซื้อจะขายก็ลองแวะไปคุยกับเปิ้นผ่อ เครื่องใหม่ๆก็มีนะครับเนาะ ติดต่อปี้โยเยได้เลย ร้านเปิ้นเปิดกิจก๋านมา 14 ปี๋แล้วนะครับเนาะ แล้วก็ตั้งอยู่ตรงนี้ 9 ปี๋แล้วนะครับ ตี้ปากตางบ้านไร่นะครับเนาะ บอกเลยว่าบริการดีนะครับ ราคาบ่แปง เป๋นกั๋นเอง สายชาร์จหัวชาร์จนะครับ ฟิล์มกั๋นฮอย ซิมการ์ดทุกค่ายนะครับเนาะ เคสหลายรุ่นหลายแบบนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นนะครับ สำหรับอินเทอร์เน็ตนะครับเนาะ ลองแวะไปนะครับ ตี้คลินิกมือถือ9บ้านไร่ เปิดบริการนะครับ ช่วงเจ๊า 8 โมง 40 ถึงบ่ายโมงครึ่ง ช่วงเย็นก็ 4 โมง 15 ถึง 1 ทุ่มนะครับเนาะ หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ จากตั๋วเมืองลำปางนะครับ มุ่งหน้าไปตางห้างฉัตรเจียงใหม่ เข้าเส้นในนะครับ ผ่านบริษัทไทยน้ำทิพย์ โกลบอลเฮ้าส์ลำปางนะครับเนาะ ขับผ่านโชว์รูมรถยนต์ไอออนนะครับเนาะ ผ่านลอโลหะภัณฑ์นะครับ ร้านจะอยู่ปากตางบ้านไร่ ตางเข้าโรงเรียนปงแสนทองซ้ายมือ ลองไปตะลุยกั๋นครับ